อสังหาเป็นการลงทุนเดียวที่สามารถที่จะใช้ leverage หรือใช้เงินกู้จากทางแบงค์ได้
อืม
มีคำพูดแซวหนึ่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราเนี่ยขอกู้แบงค์เพื่อซื้อหุ้น แบงค์ก็จะบอกว่าน้องมาทางไหนครับ กลับไปทางนั้นเลยถูกไหมฮะแต่อสังหาเนี่ยอ้าวคุยกันได้ถูกไหมซื้อบ้านเอ้ยได้เลยคุยได้เลยทั้งที่เราก็แบบมีแค่เงินเดือน
เออ
ก็สามารถที่จะกู้ซื้ออสังหาเป็นหลักล้านได้โดยที่แบงก์ก็โอเคด้วย
อืม อืม ขยาย ขยายคำว่า leverage leverage เนี่ยถ้าแปลมันก็คือเป็นคานงัดนะเหมือนเหมือนไม้กระดกอ่ะ
ครับ อืม
คือเราออกแรงแค่นี้แต่ว่ามันก็สามารถงัดไปได้ไกลกว่านั้น
ใช่ใช่ ใช่
อย่างเช่นที่พี่คิมบอกก็คืออาจจะมีเงินเดือนหลักหมื่น
อืม
แต่ว่ากู้ของได้เป็นล้าน ถูกไหมซึ่งบางทีเราบอกว่าการลงทุนเนี่ยสมมุติผมพูดง่ายๆนะลงทุนตอบแทน
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เงินเดือนหลักหมื่นตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์สมมติได้สิบเลยมันคือ มันคือได้ หนึ่งพัน ถูกปะหนึ่งหมื่นงอกอีกสิบได้
ใช่ใช่ใช่
หนึ่งพัน นะแต่ถ้าสมมติเงินเดือนหมื่น
อืมอืม อืม
ไปกู้ได้ล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ของล้านอ่ะ
อืม
มันคือ หนึ่งแสนนะอันนี้คุณพอเข้าใจคำว่า
ใช่
leverage นะ